ให้กับ ยู เก้า ยู สิบ ปีเลย รางรถไฟนะครับในน้ำสีน้ำเงินนะครับนะ นำ นำทีมโดยโค้ชฟีฟ่านะครับ แล้วลองส่งลูกนี้ไต่เส้นขึ้นมาเรียกลูกนี้ยังไงแล้วไปทางด้านโอเวอร์ครับเจ็ดสิบหกลองส่งไกลลูกนี้รุ่นเก้าปีนะครับทางด้านฟี เปลี่ยนแยกเอาบอลลงทางแล้วไม่มี ของลุมสามโอเวอร์ครับแกะฟีฟ่าจะต้อง
บอกเดี๋ยวไม่สด
ทางด้านโอเวอร์บางบอลไม่ได้แล้วหมายเลขสามสิบหกครับอาล็อกริมฝาไปอาไปเรื่อยๆนี้ตีบอลทางด้านหมายเลข ฟีฟ่าลูกเดียวต่อยังเป็นผู้ มันย้อนให้กับเพื่อนโอ้ยไปก่อนครับเข้าครับโต้เหลือของ โอเวอร์ โอเวอร์ แล้วเรากลับคืนหลังกับครับผู้รักษาสองไม่ได้ครับ มาให้กับตันหน้า ผ่านแล้วเดินยังไงครับแต่ยังเบียดแย่งกันอยู่ครับตอนนี้ ย้อนกลับมาลองส่งไกลลูกนี้เจ็ดสิบหกบอลริมเส้นด้านขวายังโดนไม่ได้กับตันทีมที่สี่สิบเจ็ดลองหาเพื่อนครับเปลี่ยนแล้วเปิดยัดเข้าไปลูก หมายเลข ยังโดนเรื่อง เวอร์ทุ่ม สโมสรยังเก็บบอลเล่นไม่ได้ครับแต่งบอลลูกนี้แล้วลองยัดเข้าไปลองซัดอีกทีเป็น เอฟ ห้าสิบ ตัวใหม่เอาไหม เริ่มต้น เวลาอย่างนี้ก็ยังเริ่มต้นกันไป เส้นด้านขวาเบียดแยกโอเวอร์ ทางด้านฟีฟ่าเจ็ดล็อกไปเปลี่ยนคืนให้กับนพคุณแล้วมาตรงกลางลูก มาติดทางด้านโอเวอร์ ไม่ได้ครับแล้วยังไงฮะโอเวอร์จะครับหมายเลขสิบเก้า โดนลุมสามครับลูกนี้มีเพื่อนมา ไม่มีใครทางด้านโอเวอร์เก็บบอลไม่ได้แล้วก็กระชากขึ้นมา แล้วก็ดักไปได้ยังติดผู้เล่น เดาแหวก แล้วเปิดยัดตั้งติดเกลมาได้ครับ อันตรายครับ นะครับแล้วลูกนี้ลองมาสอบ หน้าของโอเวอร์ จับปาดเข้ามาลูกนี้ นะ
เหมือนพี่เกมเลย
แล้วจะบอกผู้สามตัวหาไม่เอาการบอกรับปุ๊บก็เล็กนะครับเปิดลูกนี้ หน้าปากประตูผู้สามตัวโอเวอร์ เอาอีกแล้วครับหมายเลขสาม
พี่คิมกำลัง
ลองส่ง
เอ่อมีเรื่องหนึ่งคือคนเดินอ่ะ
สองต่อครับเป็นผลขีดอันตรายโอเวอร์ไม้
ถนนเลย
โอเวอร์บอล
ทีเนี้ย
แล้วไงครับคิดจะไม้เพื่อนตามมา
ดอมมันบอกว่า โอ้โหใส่